รีวิวสายการบิน Airchina นะครับ เดี๋ยวด้านในเป็นยังไงไปดูกันครับ
好，欢迎乘机里面请。
สวัสดีนะครับทุกคนก็คลิปนี้ผมจะไปจีนอีกแล้วนะครับ ไปเส้นทางเฉิงตูจิวจ้ายโกวซีดารุณีนะครับ แล้วก็บินโดยสายการบิน Airchina นะครับ เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ว่าบนเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยขึ้นสายการบินนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่บินสายการบิน Airchina ก็เป็นเครื่องบินที่ไม่ใหญ่มากนะครับแบ่งเป็นทางซ้าย 3 ที่นั่งแล้วก็ทางขวา 3 ที่นั่งนะครับ ด้านบนของเครื่องบินนะครับก็จะมีจอเปิดลงมานะครับให้เราสามารถดูทีวีได้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถขอหูฟังกับทางแอร์ได้นะครับ แล้วก็บริเวณช่วงที่นั่งนะครับก็ไม่แคบมากนะครับ ผมสูงประมาณ 180 นะครับ ก็นั่งได้สบายเลยนะครับ แล้วตรงด้านหน้าที่นั่งนะจะมีช่องเสียบ USB นะครับให้เราเสียบชาร์จมือถือได้ครับสายการบิน Airchina นะครับก็เป็นสายการบินแบบ full service นะครับก็คือจะมีน้ำบริการเสิร์ฟนะครับแล้วก็มีอาหารบริการเสิร์ฟ น้ำนี่ก็จะมีทั้งน้ำอัดลม น้ำชา น้ำผลไม้นะครับรวมถึงไวน์แดงเอาไวน์ขาวด้วยนะครับใครที่ชอบดื่มไวน์ก็สามารถขอที่พนักงานได้นะครับ อาหารก็จะมีนะครับมีเป็นอาหารหลักนะครับ รอบที่ผมมานะครับจะมีตัวเลือกให้นะครับก็จะเป็นไก่กับมันฝรั่งแล้วก็สปาเกตตี้ไก่นะครับแล้วก็พวกเครื่องเคียงก็จะเป็นพวกขนมปังสลัดนะครับแล้วก็มีของทานเล่นแล้วก็มีโยเกิร์ตนะครับวันนี้ก็ถ่ายวิดีโอมาฝากทุกคนนะครับเผื่อจะได้เห็นภาพกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ